สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นเคย บมจ ดับเบิลยู เอช เอ Utilities and Power หรือ WHAUP ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า WHAUP นะคะ จากข้อมูลที่เรามีทั้งข่าวล่าสุดแล้วก็ตัวเลขผลประกอบการเนี่ยเอ่อมาดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ตัวธุรกิจหลักๆ เลย แหล่งรายได้มาจากไหน ผลงานล่าสุดในไตรมาส สอง ปี หกแปด เป็นยังไง แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยครับ ว่าทิศทางของ WHAUP จะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ งั้นเริ่มที่ข่าวใหญ่ล่าสุดก่อนเลยนะคะ เห็นว่า WHAUP เพิ่งได้โครงการใหญ่ ติดตั้งโซล่าให้กลุ่มสหฟาร์ม กับ Golden Line Business ตั้ง สิบสี่ โครงการนั่นแหละอันนี้น่าสนใจมากเลย
ใช่ครับ โครงการนี้ถือว่าไม่เล็กเลยนะ ขนาดรวมๆกันก็ สี่สิบหกจุดสี่เจ็ด เมกะวัตต์ มีทั้งแบบโซลาร์ฟาร์ม โซลาร์ลอยน้ำ แล้วก็ติดบนหลังคาด้วย มูลค่าลงทุนนี่ก็พันกว่าล้านบาทเลยครับ จุดที่น่าสนใจคือ อันเนี้ยเป็นการขยายธุรกิจพลังงานหมุนเวียนครั้งสำคัญ นอกนิคมของ ดับเบิลยู เอช เอ เองด้วย
เรือนกระจกอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่เรื่องเปิดใช้งานหรือ ซี โอ ดี เนี่ยประมาณเมื่อไหร่คะ
ครับ คาดว่าจะทยอย ซี โอ ดี หรือเปิดใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ครบทั้งหมดภายในไตรมาส สี่ ปี หกแปด นี้นะครับ พอครบแล้วเนี่ยกำลังผลิตไฟฟ้าสะสมจากโซล่าของ WHAUP ที่ ซี โอ ดี แล้วก็จะเพิ่มเป็น สองร้อย เมกะวัตต์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือช่วยให้ทางสหฟาร์มเขาประหยัดค่าไฟไปได้เยอะปีหนึ่งเป็นร้อยล้านบาทเลย แล้วก็เข้ากับแผน Go Green ของเขาด้วย
อืม ค่ะ ดีเลยค่ะ ทีนี้มาดูโครงสร้างธุรกิจหลักๆ ของ WHAUP กันบ้าง มีอะไรเป็นหัวใจสำคัญบ้างคะ
หลักๆ ก็จะมี สอง ธุรกิจนะครับ คือ หนึ่ง ธุรกิจสาธารณูปโภค อันนี้เน้นเรื่องน้ำเป็นหลัก ทั้งในนิคมของ ดับเบิลยู เอช เอ เอง แล้วก็มีไปต่างประเทศด้วยที่เวียดนาม แล้วก็ สอง คือธุรกิจพลังงานไฟฟ้า อันนี้ก็มีหลายแบบครับ ทั้งโรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่ขายไฟให้กฟผ.กับลูกค้าโรงงาน มีไปลงทุนในโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ที่เป็นรายใหญ่ แล้วก็ส่วนที่เอ่อกำลังมาแรงเลยก็คือพลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะ Solar Rooftop ที่เรียกว่า private พี พี เอ นะครับ ติดตั้งแล้วก็ขายไฟให้เอกชนโดยตรงเลย
ชัดเจนค่ะ งั้นไปดูตัวเลขผลประกอบการล่าสุดกันเลย ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ช่วง หก เดือนแรกปี หกแปด เนี่ย WHAUP มีรายได้รวมกับส่วนแบ่งกำไรปกตินะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ส่วนกำไรปกติอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อนหน้ากำไรตรงนี้ลดลงไปเอ่อประมาณ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ลดลงไปพอสมควรเลยนะคะ ทั้งๆที่เราเพิ่งคุยกันว่ามีโครงการใหม่ๆ อย่างโซล่าเข้ามา ทำไมกำไรถึงลดลงคะ พอจะอธิบายปัจจัยหลักๆ ได้ไหมคะ
ครับ หลักๆ เลยมาจากส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจไฟฟ้า โดยเฉพาะกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่ลดลงไป คือมันมีสาเหตุสำคัญในไตรมาส สอง ที่มีการบันทึกค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคืนส่วนต่างราคาก๊าซธรรมชาติที่รัฐเคยช่วยไว้ในอดีต อันนี้เป็นรายการครั้งเดียว แล้วก็บวกกับว่าปีก่อนเนี่ยเขามีรายได้พิเศษจากเงินประกันเข้ามาช่วยด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องโรงไฟฟ้าเกโก้วันที่หยุดซ่อมนอกแผนไปในไตรมาส สอง อีก ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่เข้ามากดดันกำไรในครึ่งปีแรก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงภาพรวมกำไรจะดูอ่อนลงไปบ้าง แต่ก็เป็นเพราะปัจจัยเฉพาะกิจพวกนี้ ถ้าดูแยกส่วนจริง ๆ ธุรกิจอื่นยังไปได้ดีอยู่
ใช่เลยครับ ถ้ามองแยกส่วนนะ ธุรกิจ Solar Rooftop หรือ Private พี พี เอ เนี่ยยังโตดีมาก รายได้ครึ่งปีแรกโตถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย เพราะมีการ ซี โอ ดี โครงการใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ อีกส่วนที่เด่นก็คือธุรกิจน้ำที่เวียดนามครับ โครงการดังชงริเวอร์อันนั้นก็โตดีมาก ส่วนแบ่งกำไรจากโครงการนี้โต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยในครึ่งปีแรก
แล้วถ้าดูสัดส่วนรายได้ล่ะคะ ธุรกิจไหนทำเงินให้ WHAUP เป็นหลัก
อ่า ถ้าดูเฉพาะรายได้ที่ WHAUP รับรู้เองโดยตรงนะครับ ไม่นับรวมส่วนแบ่งกำไรจากที่ไปลงทุนนะ ในครึ่งปีแรกเนี่ยธุรกิจน้ำจะมีรายได้ประมาณ พันสองร้อยสิบหก ล้านบาท ส่วนธุรกิจไฟฟ้าจาก Solar Private พี พี เอ รายได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าปกติแล้วกำไรส่วนใหญ่ของ WHAUP มักจะมาจากส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในโรงไฟฟ้าอื่น ๆ ด้วยนะครับ โดยเฉพาะพวก เอส พี พี กับ ไอ พี พี ซึ่งสัดส่วนตรงนี้จะค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ปีนี้จะลดลงไปบ้างจากปัจจัยที่ว่าไป
ค่ะ แล้วจุดแข็งหรืออะไรที่ทำให้แต่ละธุรกิจของเขาน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ ตอนนี้
สำหรับธุรกิจน้ำนะครับ จุดแข็งที่ชัดเจนตอนนี้เลยคือ ได้ประโยชน์จากลูกค้ากลุ่ม Data Center ที่กำลังบูมมาก ๆ กลุ่มนี้ต้องการใช้น้ำเยอะ แล้วก็เป็นน้ำคุณภาพสูงด้วยทำให้มีรายได้เพิ่มจากค่า excessive charge หรือค่าธรรมเนียมการใช้น้ำส่วนเกิน แล้วก็พวกน้ำมูลค่าเพิ่มอื่น ๆ ส่วนธุรกิจไฟฟ้าจุดเด่นก็แน่นอนครับ คือการเติบโตของพลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะ Solar Rooftop อันนี้ตอบโจทย์ทั้งเรื่อง อี เอส จี สิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยลูกค้าลดค่าไฟได้จริง ๆ
ก็มองไปข้างหน้าล่ะคะ WHAUP เขาวางแผนจะโตต่อไปยังไง
ก็ยังเดินหน้าขยายลงทุนทั้งสองขาหลักนั่นแหละครับ ทั้งธุรกิจน้ำ โดยเฉพาะการเตรียมตัวรองรับลูกค้ากลุ่ม Data Center ที่จะเข้ามาอีกเยอะในนิคม ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ธุรกิจพลังงาน ก็จะขยายพอร์ตพลังงานหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ทั้ง Solar Rooftop โครงการ Direct พี พี เอ ที่ขายไฟตรงให้ลูกค้ารายใหญ่ ๆ แล้วก็โครงการ ฟิต ของภาครัฐ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างการเติบโตแบบยั่งยืน แล้วก็สนับสนุนเป้าหมาย Net Zero ของกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ เขาด้วยครับ
ค่ะ สรุปภาพรวมของ WHAUP วันนี้ก็คือ ถึงแม้ผลประกอบการครึ่งปีแรกจะดูอ่อนตัวลงไปบ้างจากปัจจัยเฉพาะกิจ แต่ธุรกิจหลักๆ อย่างน้ำ โดยเฉพาะส่วนที่รองรับ Data Center เนี่ย กับพลังงานหมุนเวียนก็ยังดูมีแนวโน้มเติบโตที่ดี แถมยังมีดีลใหญ่อย่างโซล่ากับสหฟาร์มเข้ามาอีก แสดงว่าเขาก็ขยายตัวออกไปนอกพื้นที่นิคมได้ด้วย
ใช่ครับ สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปก็คือ การฟื้นตัวของกำไรจากโรงไฟฟ้า เอส พี พี หลังจากเรื่องท่าก๊าซคลี่คลายแล้ว การเติบโตของรายได้จากลูกค้า Data Center ว่าจะเข้ามาช่วยหนุนได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงโครงการพลังงานหมุนเวียนใหม่ๆ ที่จะทยอย ซี โอ ดี เพิ่มเข้ามาอีก อันนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางผลประกอบการในครึ่งปีหลัง แล้วก็ปีต่อๆไปเลยครับ
ก็น่าสนใจนะคะว่า ในยุคที่ทั้ง Data Center และพลังงานสะอาดเป็นเมกะเทรนด์แบบนี้ WHAUP ซึ่งมีธุรกิจที่ตอบโจทย์ทั้งสองด้านเลย จะคว้าโอกาสนี้สร้างการเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนในระยะยาว ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ ลองนำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณากันดูนะคะ